สองมือแม่สองมือแม่
จะสองมือละนี่
โม่มันคืออวยไปอวยมามันคือตรงกูบ่ล่ะ
จับ
บางอันเขาขยับไปทางบุญให้บูไปไล่มาจากทางบุญบูไปไล่มาจาก
ดืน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 
อย่าเออเหลืออย่าเออเหลือ
เฮ้ย
อย่าเออเหลือ
เฮ้ยอ่ะ ไอ้ข้างคิมกันล่ะ พงบุ๋มเริ่มสีแข็งแล้วเดี๋ยวเบิ่งถึงน้ำแข็งกระแดนบ่
เก็บกูเก็บเอาเอง
เก็บลงไปเก็บไหมเจ้า
นี่มึงเบิ่งกูลงกันเลย
มันโสภา
เย้
แรงแรง
นี่
อ๋อมาเลยไปทางนี้ นี่ วันนี้ครับ เก็บหอยกาบครับ โอ้ย จอดจอดจอดนี่ หาจอดในโฮมเลย ลงไปได้ปะ
วิบากวิบาก
อ๋อ
วิบากวะ ขึ้นวะ
อ๋อจุมาได้ไปใส่ วนวนวน <laughs>
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดแล้ว เสียใจ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับ ช่องของทีมงาน P N B ครับวันนี้เฮากับพาทุกคนมา หากวดปลาครับผมใช่ใส่เอ้ยใส่ว่าท่าน ใส่ด่างกวดปลาครับทุกคนครับกับวันนี้มากันประมาณ 2 3 4 5 6 5คนครับ เอามันน่าลงมาเลย คุณครับสองคนหนึ่งกำลังจะเดินทางมาครับ คนด่างมา
สองคนสอง
เอา <laughs> นี่ครับบูมครับผม
หมูครับ
นี่หวัดดีกล้องด้วย
เดี๋ยวครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับครับผมบูครับ
นี่ครับ
ปีน้ำมันไปวะ
มันนี้ก็เดินทางมา หาคนครับทุกคนครับ มันนี้บรรยากาศฮ้อนครับก็ตามมาเล่นน้ำนะจ๊ะสุดสวยทั้งหลาย นี่
หลายแต่68คนโอ้80คน
เว้ยเดี๋ยวก็มี นะครับผมสำหรับใครที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมจะเพิ่งกดติดตามให้เขาก่อนนะครับเดี๋ยว ไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมานะผมถ้าถึกใจก็ค่อยกดติดตามพวกเขานะครับผม นะครับไปครับเขาก็เดินทางมาถึงบ่อที่เขาจะ
ติดตามมายัง
ทำการ นั้น กวาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทาดังกวาดของเขาจักหน่อยเดี๋ยวเขา ไปลุยกันครับทุกคนครับ
ดึงไปด้วยบู ดึงไปมันตึงๆด้วย
เอานี่เข้าไปไว้ในด่างน่ะ เอา บวม
เฮ็ดหยังกันนี่
มา
เฮ็ดสูตรได้ดิ
มาสิ ตัดไม้ครับตัดไม้ เอา ใส่น่ะ ใส่ในด่างยังวะเอา
โอ้อันนี้ข่อยว่าคนดึงมาหรอ
เอาดึงกันไปหั่นน่ะ
โทรศัพท์
<laughs>
ไอ้เงี้ยไปได้น้ำเนี่ย ได้หรอปะ
ยังบ่ได้
ไม่ได้วะ
พี่เบี่ยมฮักไม่อีกเลยบ่
เออกูตัดให้
มันเป็นสี่เหลี่ยมติเนาะกวดน่ะ
เออไอ้ตั้งเฮ็ดจังซี่ซื่อ ซุมนั้นเพิ่นก็เฮ็ดด่างลากอย่างเดียวล่ะไอ้ตั้งเฮ็ด เอาแม่เอาบวม
ไปตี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 ไป ข้อบางอย่างพอสิตีฮอด
ดึงบูมบูม ดึงดึงดึงไว้เห็นปะ
ตึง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 
เห็นปะตึงตึงไว้บูมบูม ตึงไว้ตึงไว้เอาไปทางมึงอีก
เอาเก็ต
ฮะ ไม่ยัง
เอาไปหาตั้งกล้อง
อุ้ยมีกูบ่อยกูถือตั้งโดน
มาบูมาเร็ว ตีตีตีกูว่า
โคตรล่ำ
แล้วมึงเปล่าแล่นเสร็จแล้วไอ้เสร็จแล้วเข้าไปข้างใน
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูมีก็บ่บอกหาย
เอามันตึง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 มันจะ
ไปดึงแล้วนี่นา
ตึงออกแล้วเดี๋ยวเห็นว่าบุญไปแล้วบุญ
มันสิหลุดนะ
มีรุ่นครับมีรุ่น
ดีใจไร
เขามึงขยับไปทางมึงอีกขยับไปทางมึงอีก
เหมือนปลาซิวแลนต่ำบ่
มันบ่ไปอีนี่เปลี่ยนเขาว่าอีนี่มันตึงจังได้ก็บ่ไป
มึงเอากันมือนึงไต่จับมันถึง
ปลาซิวแลนต่ำ
เข้าไปเข้าไป
ขยับเข้ามาจ้ะแม่
ยางเร็วเลยยางเร็วเลยมึงฝ่าไปตีตะบังหุ่น
พอพอพอมึงอ่ะ
เออบูบูตีตีเข้ามาตีเข้ามา
ตรงกลางตรงกลาง
มาแล้วมาแล้ว
มันกว่ามันกว่าอย่าไปอย่าบ่ต้องยกเร็วบ่ต้องยกเร็ว
ร่วมเอา
เอานี้มันออกไปเอานี้มันออกไปเอานี้มันตึงไว้มันตึงไว้ มันตึงไว้ สวยสวยเอายกขึ้นน้ำฟ้านี่ รู้กัน
หายมีแต่บะซิว
เอาดู
ไว้แต่ปลาหน่อย
ข้าผมดึงก็เป็นนะ
<laughs> มีแต่ปลาหน่อย
เฮ้ยเบิ่งนู่นทั้งใต้น่ะ
มกมก
เฮ้ยมึงนู่นน่ะเต้นตรงดังได้อยู่น่ะ
มาขึ้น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 มา
อย่างโม่มันคืออวยไปอวยมามันสิตรงกูบ่ล่ะ
จับ
บางอันเขาขยับไปทางบุญให้บูไปไล่มาจากทางบุญบูไปไล่มาจากทางบุญ
เอาบ่ขึ้นตีปลาหน่อยนะ
บ่
บัวมันบ่อันนั้นดอก
นี่สิไปมกบ่เฮ้ยนี่บ่แค่เก็บอันหอยกาบเหรอ
ขวดย่างนะ ขั้วย่างนะ
เออเอาหอยกาบไปน้ำกันเลย
ก็จะค่อยเก็บ
มาเป็นตากล้อง
ไอ้แบบ
บ่ต้องเอาไกลกันก็ได้ เอาขวดปลามเข้าน้ำตะฟังอันเอาเข้าตะฟังได้ก่อน
ไปบิน
ไปเหี้ยหน่อยนะ
เออค่อยๆไปที่หน่อย
ไอ้เกต
ไปไกลไรมันหลุด
บินโดนลงไป
ฮะ
บินโดนไป
เออไงจะโดดลงไปกล้องมา
มึงอย่าป่านะมันกระโดดดวงดังดังอยู่
โดนลงไปไหม กองเจ้า
ดึงมันกวางไว้
ไม่หนาว
เด้เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า เกือบ ยกกันยกกัน ยังวางยาปลาขาวหน่อยไปทางไหนวะ
ดี
ปลาขาวนั่นไหม
ออกแล้วมั้ง
เด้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 
เก็บเอาแม่
เฮ้ยปลาตองปลาตอง
เฮ้ยเมาด้วยเบียม
ปฏิได้ก็ได้ง่ายเนาะคุณเนาะ
โอ้
เอาโตนเนี่ยน่ะ
นั่น บอกกูมาเอาแมงเสือกยางมาบัดนี้ อ๋อเอาสัน
ใส่ หายเร็ว หายครับ
เอาอีเหี้ยกูกลัวน้ำยังนี่ ไปไปไป ย่านจะบ่ได้ฮ่า
ไอ้จูไปแล้ว
บ่ได้ซ้ำบัดนี้
บวมพอพอพอ ไล่มาจากไหนล่ะบวม อันติดตะฟังเอาบูอันบูไปติดตะฟังน้ำมัน
กล่องมันเบลอไปกล่อง
ปลามันติดตะฟังเขาไปตรงกลางโพดมันบ่ได้ เอามันตึงๆไว้อย่าให้ตึงๆมันย้อน
ข้างตัวดินเลยข้างของบุญข้าง
แม้มันไปถ่ายกันอยู่หันแล้วมึงไปถ่ายวงคนตั้งแต่เลย โอ้
เราไม่ใช่ตัวสำคัญ
เกินไปปุ้ยหมุย
เราแค่เป็นตัวประกอบ
ตัวหนาเมื่อ
เอาดิบักบูก็กินบ้างใหม่เข้าไปทั้งในบุญไหม
ไปเก็ต จะพายสิไปเก็บหอยกาบ
หลายเรื่องแต่
Go
อ๋อ
เอาบู ป่านนั้นบอกว่าให้กูย้อน ยับออกมาเรื่อยวันนี้
สายมันยาวบ่
มาโม
อันนี้ทายแล้วบ่นี่
น้ำไอ้พี่
เลยจะขอมีเลยบุ๋ม
โบลาตีมาหมดเลย เอาดิเอาดิ เก่งค่ะเก่งนะแม่นบ่ ปึ๊บปึ๊บเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเลย โมโมโม อย่าย้อนอย่าย้อน เอาดิช่วยกัน มาดึงมาดึงมาดึงมาต้องตีพอพอพอ
พอพอพอไม่สินี้
เอาแล้วเอาย้อนไป ดึงไปดึงไป ตีตีไปเลยตีตีไปเลยอย่าเพิ่งยก ตีตีไป ตีตีกันไป
ยกขึ้นมานี่
เอาหาด่างมันเก็บปลาซิวเหนียว เอาดูก็ตาย
ตามมันขาด สีดาพอตกใจตั้งยาวเลย
โอ้
โอ้ตายตาย
ปลาเซี่ยว
เกินไปปุ้ยหมุย เยอะ
พูนไปส่วนเอาแคบๆพูน
มันมีการ เอานู่นนี่เอาปลาซิวนี่ห้อง
เยอะมากเบอร์แดง
เจ็ดแรงมาเด้ เดี๋ยวเราก็ว่าผู้ส่วนอีก
นี
ผู้ใด
่ บ่ชวนยีกันมา
ส่วนกูคำๆพูน
โอ้บอกอยู่หอดเตียงขึ้นตีหนึ่งชั่วโมง
ส่วนกูยังวะ
ค่าตัดคลิปอยู่
บวมมาจากใจไหม
ไอ้เปี่ยม
ยัง
มื้อแรงลองส่งคลิปให้เขาลองตัดในมื้อแรงอยากลองเว้ย
คันคลิปยามมันก็ส่งมาได้เด้
คอยส่งที่ไหนแค่2 นาทีนะมัน
เมื่อเอาไล่มา
อยากลองตัดเบิ่ง
ไล่ก็วาดไปมันเป็นไล่ตัว
น่ะออยแอแล้ว
มุก5 บาท 10 บาท
หาหอยนั่นน่ะมันสิได้กินน่ะ
หาเถอะแม่มึงก็หาเถอะแม่
มึงก็หาแม่มึง
หาก่อนเลยมึงน่ะ
ไม่ระบอกปลานะเอาไม่ระบอก คุ้มหนาไม่ได้นะ
กินด้วยเลยอ่ะ
เก็บไปไลฟ์เขาบอกหอย
เออบ่มีอันนี้เขาก็ย่างหอยแล้วเฮา
เมื่อไม่ได้ต้องหาวิธีอื่น
นี่จุดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาคู่กับคู่เฮา เย้ได้ไหมล่ะ
มึงเอามาคู่เดียวนะ
<laughs> เอาตัวมันสาวเดียวเนาะ
มีเดียว
น้ำแห้งไหม แถวนี้
โอ้เก็บหอยต่อเก็บไปยังเขาจะเก็บหอย
เดี๋ยวถึงเขาบ่ได้ จากการกวดปลาเขาก็ยังมีหอยกาบครับมื้อแลงเดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูเด็ดสู่กิน
หอยต่อหรอ
หอยกาบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ เอา มึงก็ถิ่มเมื่อคืนเนาะ
โม่
อุ้ย
ฮะ
เชื่อ
อ๋อกระคู่กระคู่บุม
เอาแม่
นี่นะ
กินได้แล้ว
บูฝายที่ลงห้าจีน
มาครับ
เขาไม่เฮียเยอะว่า
อยู่ในคลอง
ที่ใจคุณน่ะ
เด้ฝนบุกน้ำโมที่มัน
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็สาหน่อยก็หน่อยก่อน
สาไปทั้งพุ่นเด้อบัว ไอ้ว่าเป่งกับเป่งได้เด้บุ่มเฮาเอาเรื่องพุ่นไหม เป่งมาเลยไหม ลองเป่งอันนั้นไหม หรือเฮาสาหม้องนี้ก่อน
เดี๋ยวบอกโจ๊กมาไป
เฮาสาหม้องนี้ก่อนแล้วเฮาจังเป่งบ่
เออ เอาผู้หนาวทางคุณว่าทางบูก่อนน่ะ
เออเฮาสาหม้องนี้ก่อน
อันนั้นมันนั่นกว่าดิ แล้วมึงจังเป็นแค่นี้ไปทางพุ่น ง่ายกว่า
มีวะ
ใหญ่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่บ่
พอได้อยู่
อันปั้นปั้นก่อนปั้นก่อนเนี่ย บ้าจุดหมองนี้
ปั้นหันบูพ่อปั้นบ่ต้องแหม่นั่นมันดอก
โอ้โหยต้มบักย่างเลิกเลยวะ ปั้นปั้นปั้นบูเร็ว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  เอาด่างเขียวมาใส่ ฟ้าปั้นฟ้าปั้นเฮามันจะคำก่อน เบิ่ง โอ้ย เป็นตะมาอูดหนูเถอะวะ
โอ้ยตายตาย
มีหูปะเก็ต โอ้ย มองนี่นะหน้าโคตรโลมเลยมองนี่
แต่ไม่ดีนะ
โอ้ยตาย
นี่หน้าผู้ใด
ฮะ
หน้าผู้ใด
หน้าลุง ไทยพี่น้องกูเนี่ย
เป็นว่าจกนำมาเนาะ
ฮะ เพิ่นนั่น เฮ็ดได้ปีเดียวหน้าซุ่มนี่ เฮ้ย มึงเบิ่งมีแต่น้ำขอนมันเลยเด้น่ะเก็ด
ถ้าบ่ลงงมเบิ่ง
ขออภัยกับความคมชัดนะครับทุกคนครับ ขออภัยกับความคมชัดที่เรามีอยู่ ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกับ6 โมงแล้วครับทุกคนครับ มันเป็นอากาศร้อนครับมันถ้าเป็นหน้าหนาวก็ ค่ำเร็วกว่านี้ คือบ่บู เดี๋ยวถ้าลูกบูขี้ไก่ปั่นคล้องก่อน
คือสิบ่ได้
มึงเด้อว่าจะ ได้หลายวะหอยกาบ
เดี๋ยวนั่งเบิ่ง
นี่ เป็นไงครับการหากินถึงบ่ได้แนวหนึงมันก็ต้องมีแนวได้แนวหนึงล่ะ
เดี๋ยวหอยแล้วเฮากลับบ้าน
เดี๋ยวอย่างแรกเฮาฮู้เลยว่าเฮาได้หอยกาบแล้ว นี่จุดเซอร์ไพรส์เฮาที่สุด หอยกาบราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยกาบราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ปวดแขนแล้วล่ะ เจอกันครับทุกคนครับเดี๋ยว ถ้าสาน้ำลงหน่อยกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะใส่ ขาบูลงบักบูมลงเก็บ เพื่อนแบบมีเสื้อไผ่แบบ ตัวท่อแขนดิ
กระพัน
เรื่องกันหยาดิซื้อบุกโลนนานว่ะ
ต้องให้จูบ
บ่อยากดอกกันเฮาสาหม้องนี้แล้วเฮาก็เป่งหม้องนั้นมาโลด
ตีเดียวบ่
หอยกาบพ่อกินมันหอยกาบพ่อ
พอ
บ่พ่อมันก็ไป เก็บแม่
เฮ้ยเปียม
ฮะ
แจ็คกระดองผัดเผ็ดบ่ฮะ
ผัดเผ็ดหอยน่ะ ไอ้อยากได้แต่เนื้อมันว่าไอ้ว่าเนื้อมันแซ่บกว่ากันดิ
เอานี่
เนื้อตรงที่มึงแกะออกแล้วมันติดอันเปลือกมันแหม มันจะเป็นส่วนเนื้อของมันเด้
เขาแกะเอาเบิดเลยบอกว่าผัดเผ็ดห่อ
เออลองเบิ่งผัดเผ็ดก็ได้มึงไปงูมาอีกไหม
บ่คือ แกะเนื้อว่าเผ็ดเนื้อกันนั่นตัว
เนื้อโคตรลาวให้ดี
ฮะ
ฮะ
บอลเป็นมันมีทางลงอยู่เนี่ย
ย่างใหม่
หินก้อนหนึงกันอยู่นะ
อย่างเรา ไม่เสือ
มึงย่างบ่ บ่ได้ผัด
อู้แข็งคือหยังนี่บูบ่เป็นหยังดอกสามรถ
เจ้าอย่ากินมาเจ้า
มันไหลขึ้นเว้ย
ของไอ้
บ่ไหล มึงสายมันขามหินมึงเนี่ย
ผัดมากินนั่นก่อน
น่าที่ บก็ ผัดแล้วห่อ
ย่างมันอันนั้นเด้มันโขนแล้วมันหน่อยดิ
บกไงอยู่
ไอ้เปี่ยมเขาต้มแล้วเขาผัด ต้ม
จังได
แกะออกไง
ผัดลองผัดกะเพราเนาะ
เออเก็บไม่อะไรเราก็ไม่เฮ็ดที่อัน
อันเฮ็ดหลายๆเมนูราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมผัดกะเพราพร้อมเฮา
บ่ได้อะไรเป็นเฮ็ดที่
เซฟโม่แล้ว
เบิดละ
บ่ยากดอก
มันไหลลงมา
ตาบ่ขามก่อน
ไม่เป็นคันเป็นคันแล้วไอ้เปม
มึงจะรอ
สวย
มึงจะรอกูดีใจ
เฮ้
เอาบอกกูไปแล้วไม่อย่างแค่ดีขังไว้รถ
ฟังแล้วมันไม่อ่ะ
ไอ้บุ๋มเก็บหอยไอ้บุ๋มป่ะ
ไปทุ่มนึงไปเก็บหอยถ่าบ่ได้หยังน่ะ
โอ้ยกูน่ากูน่า ดำพึกเลยน่ะ ลงป่าให้หน้านี้ได้กิน
เฮ้ยแต่มีหมู่กลางหมู่นึงหันดิ
เออเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเอานี่ก่อน
ไอ้เปี่ยม
ค่ำๆก็ไปเด้อ
หาเพชรสลีแซ่บเด้ หาเพชรของเป็นแก้มมันน่ะ
เปลี่ยนเบิดแห้งแล้ว
ยังไม่แก้มมันของอ่อนมันอยู่ กล่องมันบอโฟกัสไว้กล่องแม่กล่องมันมั่วเลย นี่กล่องเออนี่โฟกัสแล้ว นะป้ามีแต่กุ้งกับกุ้ง แต่กล่องเบลอจังหน่อยไม่เป็นกุ้ง ไว้นะเอาด้วย
ป่าใหญ่
นี่บุ้มไว้บุ้มข้างล่างนะบุ้มบุ้มนะบุ้มนะให้บุ้มนะเต็มอยู่บุ้มนะ นี่ แล้วเราบอกตักกี่ตัวมันเลยแล้วค่อยไปล้างแล้วค่อยไปใส่น้ำออกมันจะออกอยู่หรอก พูดออกเปลี่ยนพูดออกไม่ค่อยไป บุ้มไงน้ำ ขอหน่อย ป้าตัวใหญ่เลยนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะให้บุ้มพุ่นนะ
ห้าวคุ้ย
พุ่นนะป้าโถ จะไปในกล่องใหญ่วะ
ง่ายๆเนาะ
นะตัวใหญ่เลยอุ้ย
เลิกบ่
เฮียงกับบ้านนั่น
แล้วนางยังย่อยแล้วนางย่องอ่ะนะ
นางว่องเบิ่งขนาดกูยืน
ปาด
คือบ่เก็ต คือบ่ มื่นว่างบ่มื่น
เปียง
เก็บปลาถ่ายคลิปคือเก่าเฮา
เบิ่งกัน
สาหน่อย
ค่ำๆ อยู่
เออ
คืออยู่ คืออยู่
ยัง
อะไรพัดเรื่องอะไรน่ะ
โอ้ อ้ายเป็นคนมากินปลาไหลวะ
เออ บ่ยังพัด
ปลามึงกินเลยโม ปลามึงกินเลย
ไปกินได้ปลาไหลน่ะ
หลังน่ะ
กินปลาไหลเนี่ย
มาโมตามมา มาพี่จะพาไปเบิ่งฉากเด็ด มาพี่ มาพี่ ย่างตามมา ย่างตามมา จะพาไปเบิ่งฉากเด็ด ช็อตเด็ด จะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ คิดว่าต้องมี มีปลาบ่ เฮ้อ ขี้ตม เน่ โอ้
หน้าไป หน้าตัวอีกเลยนะ บ่แม่น หน้าไปวะ โอ้ หน้าตัวคุณนะ บ่แม่น หน้าตัวนั่น หน้าตัวน้อย โอ้ บ่แม่น หน้าผู้ใดวะเนี่ย
อ๋อ อิหยังเพิ่นคืออันนั้นได้วะ เพิ่นคือลงเกี่ยวได้วะ
เกี่ยวคืองามเลยวะ คนนี้หน้าตัวคุณตัวนี้มัน
โอ้ย มีปลาเนาะ หม่องนี้เพิ่นรถเกี่ยวคือลงได้
นาไอ้ขุน
รถเกี่ยวใหญ่
รถเกี่ยวน้อยเลยนะ
เกี่ยวใหญ่
โล 3 บ่แม่นรถเกี่ยวใหญ่
โอ้ บ่มี
รถเกี่ยวใหญ่ผู้ใดวะ ลงวะ
เป็นไดเบิ่ง
รถเกี่ยวใหญ่เขาเจ้ามาลงนี่
รถเกี่ยวใหญ่ตัว
ดึนดึน
แห้งครับหม่องนี้
เดินมาปุ๊บแล้วก็ถอย นี่ติดเด้นี่ ติดเด้นี่ เบิ่งส่ง
มาเบิ่งที่เด็ด ที่เด็ด
ไป อย่างน้อย อย่างน้อยเขาก็ได้หอยกับกุ้งละ
มาเบิ่งที่เด็ด มาเบิ่งที่เด็ด
เอา ไผจะฮู้ บ่ได้เบิ่งไว้ก่อนนะ
ดืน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 
อย่าเออเหลือ อย่าเออเหลือ
เฮ้ย
อย่าเออเหลือ
เฮ้ยอะ
เตกหนึ่งสวยพี่สวย
เฮ้ย ทำไรน่ะ โอ้ ทำไร
เฮ้ย ยังมันถือเรื่องเรียกเหตุนี้จากบ้านนะมึง
บ่ได้ทีละ
น้อย ข้า หื้นหื้นข้างหูกูอยู่เว้ย
เปลี่ยนแน่เทปนี้เลย
เออ มันแห้งเจ็ด เอาอย่างเลือกคือออกนะ อีปิงกัด
ฮะ เนี่ย หอย
หอยปลิง
หน้าทงเนี่ยรวมที่สุดละ ที่
เดี๋ยวมันครับ
ในเหลื่อมอ่ะ
มีลมพาง่ายเกินน่ะ ดูกันนั่นน่ะ
เฮ้ย มันโค้งว่ะ
มาเกี่ยวเขา รถไถ
มาเกี่ยวเขาเงี้ยนี่
ยังคือห้อยรถอันนี้คือห้อยใหญ่เถอะวะ
มันบืนเด้บืนสองหมองบืนไปที่เด้บืนแล้วก็ฮักบืนแล้วก็ฮักเด้
เดินถอยเดินถอย
ติดตรง
ดืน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 
นั่นเดี๋ยวก็ถึงตบอีกเดี๋ยวก็ถึงตบอีก
ดืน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 
ให้ยางเมื่อเด้อสุ
มันมีรถมันอยู่
กูจะเอารถแม่งโยนลงน้ำเลย
มันนี่เพิ่นรถเมื่อได้บนออยหลายคนได้มื้อนี้
ไปครับทุกคนครับเดินทางกลับครับผม แม่งเอ้ยปิดคลิปก่อน
แก้ว
ข้านี่
แก้วครับพี่น้องแก้ว
ไปครับทุกคนครับ ทุกการหากินกะต้องมีคือจังคำเฮาเอาไว้นะครับ ทุกการหากินต้องมีได้กับมีไม่ได้ครับ
แต่เลยไม่เคยได้เลย
วันนี้ครับ อย่างหน่อยเฮากะได้หอยกาบครับ กุ้งน้อยไป
เขายัง
กลับบ้านครับทุกคนครับ นี่ย้อนมาเก็ตมาอีกแล้วมื้อนี้
โอ้ย
นี่ทุกกีบเห็นมาเขาได้บ่หางมีหมาหางยังน่ะ เห็นปะ
อันนั้นมันได้เนาะเว้ยก็ได้ดอกมึงเห็นแล้วนะ
ไปครับทุกคนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ไปครับผม วันนี้ก็ไม่มาครบกับโบมาทีมงานเท่ากับโบครบคือเก่าไปครับเก็ตกดไลค์กดพักอยู่
แต่ดอกแต่ดอก
ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ